ครับผมจะมาเบิ่ง
ได้
บ่ได้หน่อยก็เก่าอยู่แต่มัน
ปลาซิวครับผม
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ตึก
มาเกาหลีใต้อย่างดีก็หากินอย่างบ้านเฮาแหละครับผม
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่พี่เปานพนอนจากกุดจับ ชายหนุ่มรูปหล่อจากกุดจับครับอำเภอบ้าน
ไว้จงเงียไว้ มือหลัง
บ้านตาลเลียนนะครับผมอำเภอ
มืออื่นก่อน
มามาไทยไปไทยสี่ทุ่งใหญ่พี่เนาะ
กุดจับ นี่ครับผมโอ้ปลาซิวปลาซิวเกาหลีครับโอ้ยตาฮักตาฮัก
เขานี่มันตายไง
ตาฮักคือจังอันไม่ยิ่งบ้านเขาอะนะครับ แต่บ้านเฮาตัวยาวแต่บ้านนี้ตัวบ่ยาวเด้ตัวสั้นๆครับผม
มาเบิ่งเบิ่งผิวเบิ่งเห็นไหม
เตี้ยมอต่อ
เบิ่งเห็นไหม
ขึ้นไปเถอะ
เอามาครับผมครับผม เอาครับผมอ้าวขอสวัสดีพี่เป้าสวัสดีนะเออยังเซยูสู้ๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ให้เอาหน่อยเขาได้ไหม
นี่
พี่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 
โทษที่โทษที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
พี่ พี่
เดี๋ยวไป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 
พี่น้องเขาเบิ่งได้เนี่ย
นี่นี่ครับ
นี่
ซุปเปอร์จิ๋วชายหนุ่มจากบึงกาฬนะฮะ
เอาเบิ่ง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 นี่นี่
ฮะ ไอ้บ่รอแต่ว่าไอ้หากินหมานได้ครับเป็นใดครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ครับผม
พูดอ่ะ เจ้าวะนี่ เออพูดอ่ะ
เอ้ยด่างเดียวนะครับนี่ครับที่ด่างเดียวพี่น้องมึง ด่างเดียวได้เนี่ยแป๊บเดียวครับ
มีหลายด่างอยู่วะคุณอ่ะนี่นี่สี่ด่างว่ะ
บอหลายด่างก็จริงนะยกขึ้นมาด่างเดียวครับเต็มอาญะเลยครับ
เออ กำลังจะพยายามยิงอยู่นี่
นี่อย่างน้อยมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นสิมายามกันอีกครับมื้ออื่น เลิกงานนะเลิกงานยามแลงก็สิมายามไปหมกกันอีกครับหมกครับ แซ่บผักกะแยงพร้อมโอ้ยอย่างแซ่บเลยครับมื้อนี้
เอาตั้งยังกับวะ
เฮ้ยมันจะออกจั่งใด
นี่ไหม
หมกใส่ผักกะแยงโอ้ยครับพี่น้องครับเป็นตาแซ่บเป็นตาน่ายแหละครับ
ได้บ่
เดี๋ยวตอนหมกตอนนำเสนอกันหมกเดี๋ยว
นี่คืออะไรว่าเลย
เดี๋ยวสิไทยสิบรรยายให้พี่น้องฟังบรรยายภาพและบรรยายเสียงพี่น้องฟังนะฮะการใช้ชีวิตว่ามันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จั่งใดครับม่วนกะ ม่วนก็ม่วน ครับผม
สี่แข้งขา
คิดว่าม่วนก็ม่วนนะฮะนี่พี่เป้าเอ้ยยิ้มเลยพี่เป้า ในป่าเพิ่นก็ยิ้มนะครับมื้อนี้ มื้อแลงสิได้หมกใส่ผักกะแยงมื้อนี้โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่ายแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มามา
บอกคือ
มากินนำกันเด้อครับเด้อ
กินกันมาได้มาได้มาได้
เดี๋ยวสิได้ว่ากัน
มาเด้อมาเด้อ
พุ่นละมาฮอดแคมป์พุ่นละครับสิได้
โอ้ปฏิกษาตนี่คือจังมาลักเอา
ไปพวกเราเอาเราเอาอันไหมมา
<laughs>
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันนะ
ฮอดแคมป์เดี๋ยวสิบรรยายให้เบิ่งฟัง
เอาอันไหมมา
มันจะตาย
ว่าการ กรรมวิธีการนำเฮ็ดจั่งใดครับ
ปลาที่ไต่
หมก ปลาซิว
อู้เอาไป
สูตร โอท็อป ครับผม
เอามาไหมเอาอีกเอาอีกนึงมา
สูตร โอท็อป
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซุ่มนี่มันสิตายซุ่มหัวเสียบนี่
เข้ามามีหลายๆมีหลายๆ จังหวัดมีหลายอำเภอหลายตำบลที่ว่ามาร่วมกันในหมกปลาหมกเดียวนะฮะ
ตายกระทางมันเบี่ยงเลยไหม
เดี๋ยวสินำเสนอให้เบิ่งอันนั้นครับพี่ปู คน ชายหนุ่มจากบุรีรัมย์ครับผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับผม
เหมือนรู้จักไปบ้าน
อันนี้ก็คนหากินนะครับผมไอ้บ่รอแต่ว่าไอ้หากินหมานเด้อเขาครับ
โอ้ ยข้อมูลมันแน่นอีหลีเด้ ธรรมดาเลยบอย
โอ้ครับบรรยากาศรอบๆครับผม โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะมาแล้วพุ่นนี่
เอาเอาขึ้นมาแล้วก็สิลง
บรรยากาศคุณแม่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 บรรยากาศคุณแม่ทะเลคุณแม่ผมอยากไปแบบ
เอาขึ้นมาแล้วก็สิลงใหม่เด้อครับแม่
นี่ครับก็บ่ได้เสียลงไหมมื้ออื่นเช้าก็สิมายามกันต่ออีกครับผม มาก็บ่ได้ว่าสิได้อยากได้กินอย่างสุขสบายดอกครับก็ต้องได้หากินให้เขาก็ต้องประหยัดเก็บเงินเก็บทองกลับบ้านเราครับจั่งไปกินพิซซ่าที่บ้านเราก็ได้อยู่นี่ก็กินหากินคือจั่ง
คือแต่ว่าเป็น
บ้านเราแหละครับ บ่ได้แตกต่างกับบ้านเราดอกครับ
แก้วหรอวะ
เพราะวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเราก็อยู่ไสก็คือเก่าครับผม เสียงเดียวมันอยู่นี่มันมีกระป๋อมไหมครับหาบ่ได้ยินบ่ได้ มีมีแต่ฟานมีมีแต่ฟานมีแต่หมูป่า
กินจนเบื่อแล้วเต้
หาเออแต่ก็กินก็ได้กินยากๆแหละครับ
แต่ว่าปลาเกาหลีนี่มันบ่ตายง่ายเลยพี่
กินก็บ่ได้ครับเดี๋ยวตำรวจสิจับครับ
บ้านผมแบบปลาซิวไป
แช่ตู้เย็นของฟิตเอาออกมา
โอ้ยยังละปลาคอใหญ่ตัวปลาคอใหญ่ดิโอ้ปลาคอใหญ่ติดไส้ครับโอ้ยบ่
เอาตัวนี้คือง้อคือแง่งเดี๋ยววะ
นั่นมา โอ้ย
ถ้าตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ
ตัวนี้ตัวให้ญ่
นะครับโอ้ตัวบักใหญ่เลยครับเบิ่งพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นตาหมกแซ่บแต่เป็นตาขมอำลำดีเลย ไปครับไปครับ
หากินมันบ่
หากินหมานสำหรับเพิ่นบ่รอแต่ว่าเพิ่นหากินหมานพะนะครับ มีผู้ใดต้องการสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ
สนใจไปยังล่ะ
สนใจยัง สนใจผู้หากินนี่บ่
แม่นครับผม หมกละห้าพันครับ จัดไปครับ
เอ้า
สนใจแจ๋วขายจีตัวนี้ กูขายตัวนี้ไหม
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆครับตัวใหญ่ๆหม้องหนึ่ง
และและอีกสองอันครับเดี๋ยวติดตามกันไปครับ
ติดตามไว้เลยครับอีกสองอันนะเพิ่นว่าโอ้ไปไป
ไปไปไปผุนผุนครับผุนครับกำตั้งครับ
ไปไปไป
แต่ละที่เหรอ
มันโดนเด้นี่มันโดนเด้
สี่ ศูนย์สี่จุด
เออแจ๋วเอาจักสิบนาทีพอ
สี่นาทีนะ
ต้องตัดต่อเอา
แม่นแต่ต่อมันยังเวลายังลดลงนะพี่เนาะ ยังโดดเร็วไหม นะครับกำลังสิเอาลงเลยครับนี่ไง ไอ้บ่รอแต่ว่าไอ้หากินหมาน
ก็ป่าป่า
ถึงหน้าตาไอ้สิยังคนขี้คร้านไอ้ก็หากินคือเก่าคันยามไอ้หิวครับผม
ดูของแม่เขาครับ
<laughs> ยามไอ้อยาก
เป็นยังวะ
มันนอนอยู่ปานนั้นไอ้ก็ลุกขึ้นมากินตื่นลุกขึ้นมากินนะ
เป็นยังว่าไอ้หิวเต้
<laughs>
ยกไป
ไปเจ้าไปครับเดี๋ยวสิพา เบิ่ง ขั้นตอนต่อไปครับ
ไป
เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับผม
ดูได้ไหม
ตั้งก็บ่ยกเหล่าโอ้ย เดี๋ยวของเบิดกี่เท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันจะออกเสื้อพี่เราพอดีพี่ พอดีพอดี
เอาเมีย
โอ้ยเสียไปเบาอีกโอ้ตายให้เขาว่าจับผมที่
มามามายังมายังมา
เมื่อเมื่อเด็กหน่อย ไปแล้วครับ
มือมือกว่างไหม
ไปนะครับ นำกลมาครับตามไปติดๆครับผม
มาตามมา
นำนำซุ่มกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ นี่ครับนี่ปลา ปลาหน่อไม้ปลาหน่อไม้นี่ช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนี่ครับหน่อไม้เพียบแล้วครับหน่อไม้
ยังยัง
ไปครับไปครับนับไปนับไปนับไปเฮา เออไป ด่างขาดพะนะครับปลาคอใหญ่ติดด่างครับโอ้ด่างขาดพะนะ โอ้ยพลาดไปแล้วครับโอ้ยอันนี้พลาดพะนะครับ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปหาหอยมันก็บ่ได้ครับว่าหน้าหนาวหอยเขาไงเบิดเลย มึงนะโอ้ยพ่อใหญ่เนาะ
เบิ่งหนูสิเข้าหนู
แล้วก็มันแต่ หนูก็ติดมานะห่างห่างปลาซิวได้ฮอดหนูพะนะครับ <laughs> กินซุอย่างเลยของหนาเนาะครับ เนี่ยเขาเอิ้นว่า
โอ้เห็นไหมเป็นฝูงเลยพี่
อีสาน
นั่นแหละมันก็เข้า
อีสานต้นตำรับครับผม นะครับไปครับไปเบิ่งไปเบิ่งครับตามไปเบิ่งครับอันนี้บ่ได้พะนะครับโอ้ยเสียดายเสียดาย มื้ออื่นมื้ออื่นยังว่ากันมื้ออื่นยังว่ากัน
ตามมาครับ
ตามไปดูเย้
จะได้พบกับ
ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้อีสาน love scene ครับผมอีสาน love scene อินดี้นิดๆนั่น อุ้ยของของโอ้ยของกับระเบิดทหารนะมั้งนึงอยู่ข้างค่ายทหารนะครับของกับระเบิดทหาร
อยู่หน่อยเนาะ ปากก็
ถือถือครับอุ้ย มึงมึงครับพี่น้องครับโอ้ย
เบอร์เบอร์ครับพี่นะครับ
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งใกล้ครับ เบิ่งใกล้
หากินว่าไหมครับคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันมา
แก้วครับ
พี่น้องบ้านเฮามึงไหม โอ้ยนี่นะครับชีวิตลูกอีสานบ้านเฮาเป็นไหนครับ
เอาเบอร์ไม้เบอร์ไม้เบอร์ไม้ สดสดร้อนครับนี่ครับ
บ่ลืม
แก้ววะ
วัฒนธรรมประเพณีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ
ขอว่าเลยไอ้เป้ารอบเลย
โอ้ยพุ่นน่ะอายะเลยครับพุ่นน่ะ
เออ
เต็มอุ้ยหมกใหญ่เลยครับมานี่
แก้ว
หมกใหญ่เลยครับมานี่ จัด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  จัดไปจัดไปจัดไป
เปิดออกได้วะ
สิบสิบสิบอะสิบทั้งดำดำอันดำดำอ่ะ
นำเลยเหรอพี่
อันนี้ทั้งบนทั้งพุ่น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 
โอ้ย
เออนะ เอ้ยขันมาปลอว่าหากินมาแต่เปิดซิปมาท่านเป็นอยู่
นี่
เปิดซิปอันลอกว่าท่านเป็นอยู่อุ้ยตายห่าเลยเสียซื้อเสียซื้อบึงการไปเลยเลยเนี่ย
แม่นวะ โอ้ตายตาย
เอ้ยตายตายเสียซื้อเมียงพญานาคข้างโขงมาเลยเนี่ย
แม่นวะ
เสียซื้อหนุ่มฟังโขงมาเลยเนี่ย เสียซื้อเบิดเลยเท่านี้
หน้าตาอ้วนครับตัวหากี่มันครับ
หาบอกว่าเปิดซิปมันท่านเป็นอยู่
แก้วครับ
<laughs> มาบอกเปิดซิปมันอะไรอยู่ แปดแล้วแปดแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่
ขอกลับสวัสดีคลิปนี้ตัวนี้ครับผมนะ เดี๋ยวฮอด มอง ที่เฮ็ดกินว่ากัน ขั้นตอนการหมกแล้ว ผมสิถ่ายทอดสู่พี่น้องรับชมรับฟังนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับตั้งคนล่าฝันชีวิตในฝันหรือว่าตั้งคนล่าฝันบ่าวเกาหลีครับตามช่อง YouTube นะครับผม หรือ Facebook หรือ Facebook ตั้งคนล่าฝันอยู่ในใจเสมอตั้งคนล่าฝัน ชีวิตในฝัน ชีวิตเหมือนฝันนะครับผมแอดกันมาได้นะครับเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม น้องซิว
เป้าใหญ่มองให้วันนี้เป้า มันเบิดเล่นเบิดป่าแล้วเบิดป่าเรียนเนาะ
มันจมหลังคาบ่